สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ บอกเลยว่าเป็นเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่งนะครับ
อ่า
ก็โตด้วยกันมาเลย แล้วก็ทำงานในวงการรถยนต์เราก็แยกสายกันทำผมก็อยู่สายแข่ง
อืม
พี่อั๋นก็อยู่สาย instructor แล้วก็ทำ
อ่า
training
ใช่
แจ๋วมากๆเลยเพื่อนติดตามอยู่ วันนี้คันโปรดคนดังเนี่ยจะพูดถึงรถที่เป็นรถในใจซึ่งอันนี้ไม่มีเงื่อนไขเป็นรถอะไรก็ได้ใด
อืม
ๆใช่
อะไรก็ได้ใช่ไหม ก็ถ้าเข้ากับ สถานการณ์ตอนนี้เลยน่าจะเป็นรถที่มีความลุยได้หน่อยๆแล้วก็แรงด้วย
อ่า อ้าว
ลุยด้วยแรงด้วยมันมีไม่กี่มันมันเหลือมาเยอะละ
อืม
ก็ ขนาดนี้แล้วก็น่าจะเป็น G ไหม
อ่า
จี หกสาม
โอ้โห ใจเดียวกัน
อ่า จี หกสาม นะครับแบบเออเขาเรียกอะไรเป็นเป็นมันจะบอกว่าใช้เป็นทรงกล่องที่มันมีเสน่ห์นะ
อ่า
เออความที่มันมีเสน่ห์ก็คือความที่มันสามารถจะยัดเครื่องแรงๆเข้าไปได้
อืม
แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมๆเหลี่ยมๆของเขาได้
ใช่ ก็คือมีความเป็น luxury
อืม
แต่ดันดันแรง
ดันแรง
แรงซะอีกนะครับ
ดันแรงแล้ว
แล้วก็เมื่อกี้ประทับใจมาก ๆ ที่ลองขับเองอ่ะคือไม่อยากจะเชื่อว่ารถแบบนี้มันจะทำแบบนี้
อืม
คือถ้าเราไม่ไม่เอามาทดลองพื้นที่แบบนี้ เราจะไม่รู้เลยว่ามันมีสมรรถนะได้แบบนี้จริง
ต่อให้เราเป็นเจ้าของนะ
อืม
ถ้าเรามาเจออย่างเงี้ยเราไม่กล้าไป
ไม่กล้าไปครับ
ถูกป่ะ
อ่ะรถสไลด์รถสไลด์ที่ไหนมาด่วน
เออใช่ <laughs> ยันแม่ยันแม่
<laughs> ก็อยากได้ต้องมาใช่ใช่ก็
ยันแม่มาด่วน อ่า
ดีมากๆก็คือหกสามเลยใช่ไหม
หกสามดีกว่า
ตัวนี้เลย
ถ้าเป็นไม่ได้
โอเค
จี หกสาม อยากได้เก็บตังค์ห้าสิบปีก่อน
<laughs> โอเค
<laughs>